เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
แต่ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ช่วง case study กันจ้า จะเชื่อตอนเป็นหรือว่าจะเห็นตอนตาย
เชื่อตอนเป็น
ครับผมเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา โดยได้เข้าโรงเรียนซึ่งเป็นการเรียนทางไกล ไกลหลายพันไมล์ ไกลถึงประเทศบาฮาเรนครับ แต่ถึงระยะทางจะไกลแค่ไหนกับผมก็รู้สึกว่าได้อยู่ใกล้ๆกับหลวงพ่อ เพราะเมื่อคราใดที่ได้เห็นรอยยิ้มของหลวงพ่อโอ้ ช่างทำให้ใจของผมนั้นรู้สึกชุ่มชื่น เบิกบานอบอุ่นและปลอดภัย เหมือนคนหลงทางในทะเลทรายที่แห้งแล้ง และร้อนระอุ และได้มาพบแหล่งน้ำที่ชุ่มเย็น อืม คืนนี้นี่คอยจะหลับหรือเปล่าเด้อ และผู้ชี้หนทางที่ถูกต้องให้ นี่มันต้องชื่นชมก่อนก่อนที่จะ <laughs> เขาเรียกว่าชมก่อนใช้ ครั้งแรกกับผมนึกว่ากับผมจะรู้สึกเช่นนี้เพียงแต่ผู้เดียว แต่พอได้ถามภรรยาและลูกๆก็ปรากฏว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันเลยครับ แล้วว่าครับ กับผมรอคอยวันเวลานี้มันนานแสนนานแล้ว แต่จะนานแสนนานแล้วก็ต้องมาแสนปลื้ม ผมเคยคิดว่าคริสต์อิสลามเขามีทีวีของเขาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วทำอย่างไรหนอศาสนาพุทธของเราจึงจะได้มีอย่างเขาบ้าง และแล้วเวลาที่กับผมเฝ้ารอคอยก็ได้มาถึง เมื่อกับผมได้มีโอกาสได้รู้จักกับพระเดชคุณหลวงพ่อครูไม่ใหญ่ ผ่านทางช่อง ดี เอ็ม ซี จากการบอกเล่าของน้องชายและน้องสะใภ้เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองห้าสี่เจ็ด ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจมาก ตอนนี้กับผมภรรยาและลูกๆก็ได้เป็นนักเรียนอนุบาลพันธุ์แท้กันทั้งบ้านเลยครับ ซึ่งผมติดไว้ที่บ้านทุกห้องเลยครับ ทั้งห้องนอนห้องรับแขกห้องปฏิบัติธรรม ทำให้กับผมได้รับคำสอนที่ฟังแล้วเข้าใจได้เลย ไม่ต้องแปล ตรงไปตรงมาชัดเจนแจ่มแจ้ง และคำตอบของทุกๆคำถามที่อยู่ในใจ กับผมทราบซึ้งกับทุกๆคำสอนของหลวงพ่อมากครับ ครูไม่ใหญ่ไม่ถนัดที่พูดแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ย ก็พูดแล้วไม่รู้เรื่องเลย ตรงไปตรงมาเนาะ ปัจจุบันนี้กับผมได้ต่อเติมภายในบ้านทำเป็นห้องปฏิบัติธรรม สามารถรองรับผู้มีบุญได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คน และหลวงพ่อได้เมตตาอนุญาตให้จัดบรรพชาสามเณรขึ้นที่บ้านแห่งนี้ ก็ผมและลูกชายก็ได้ตั้งใจบวชในครั้งประวัติศาสตร์นั้นด้วย แล้วก็ยังปลื้ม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 ใจในการจัดบวชครั้งนั้นมากเลยครับ ยังชื่นใจกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
เชิ ใจ
อืม มันยังปลื้มไม่หายเลยเนี่ย เอ๊ะว่า เอ๊ะเราทำกันได้ยังไงนะ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทำได้อย่างไร โดยเฉพาะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ตะวันออกกลาง โดยเฉพาะที่บาฮาเรน ชื่นใจทีเดียวเนี่ย แล้วพ่อครับ กับผมเกิดในครอบครัวเกษตรกรรม ที่ค่อนข้างยากจน ในจังหวัดเพชรบูรณ์ มีพี่น้องสามคนกระผมเป็นลูกชายคนโต หลังจากที่คุณพ่อของผมได้เดินทางไปทำงานที่บาฮาเรน กับผมและน้องๆก็ได้ย้ายมาอยู่กับคุณตาคุณยาย ออกคุณพ่อมาบาฮาเรนก่อน คุณตาคุณยายก็ได้เลี้ยงกระผมและน้องๆมาด้วยความรักและห่วงใย ท่านมักจะพากับผมไปวัดทำบุญด้วยเป็นประจำ ตอนนั้นกับผมเนี่ยผูกพันอยู่กับพระแล้วก็วัด ส่วนบ้านกับโรงเรียนนั้นอยู่ห่างไกลกันกว่าสามกิโลเมตร หลวงตาที่วัดใกล้โรงเรียนจึงชวนกับผมให้ไปอยู่ที่วัดกับท่าน จะได้ไม่ต้องเดินทางไกลมาโรงเรียน แต่ผมทนอยู่เป็นเด็กวัดได้หนึ่งปีก็ลาออกจากการเป็นเด็กวัด เพราะเพื่อนเด็กวัดแต่ละคน ล้วนทานข้าวแล้ว มักจะเกี่ยงกันเรื่องล้างจาน เพราะยังไม่เข้าใจนี่ ล้างจานไปก็ล้างใจไปด้วย ก็ถ้าอบรมทั้งก็หมดเรื่องนะ โอ้ เรื่องมันเยอะ <laughs> ก็ผมชอบที่จะช่วยเหลือตัวเองมากกว่าขอให้คนอื่นช่วย เช่นชอบซ่อมจักรยานด้วยตัวเอง แต่มีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งคือไม่ค่อยมีสัจจะ โดยครั้งหนึ่งเคยรับปากกับหลวงพ่อเจ้าอาวาส ว่าจะเดินทางไปเป็นเพื่อนท่านเพื่อช่วยท่านหิ้วของ แต่พอถึงเวลานัดจริงๆกับผมก็เพลิดเพลินกับการดูการ์ตูน จนสุดท้ายกับผมก็ไม่ได้ไปตามที่รับปากกับท่านไว้ พอกับผมนึกขึ้นมาได้กับผมก็อายจนไม่กล้า ไปพบหน้าท่านอีกเลยจนกระทั่งท่านมรณภาพ ทำให้กับผมรู้สึกผิดจนกระทั่งทุกวันนี้ เมื่อกับผมมาเข้าเรียนในชั้นม สี่ ชีวิตของกับผมก็เปลี่ยนไปคือ กับผมได้มาคบกับกลุ่มเพื่อนและรุ่นพี่ ที่ทำให้กับผมได้รู้จักการดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยกับผมได้สัญญากับตัวเองไว้แล้วว่าจะไม่ดื่มเหล้า และไม่สูบบุหรี่เป็นอันขาด คือเขาจะมีคำขวัญของลูกผู้ชาย ถ้าเป็นลูกผู้ชายต้องไปอบายได้ทุกขุม ต้องดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันเป็นต้น อย่างนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะแล้วก็ชวนกันดื่มเหล้า ถ้าเป็นลูกผู้ชายนี่ต้องไปอบายได้ทุกขุม นี่เวลาก่อนจะดื่มก็ให้ อย่างนี้ก่อน แต่แล้วก็ผมก็ติดมันจนได้เห็นไหมจ๊ะสิ่งที่ควรติดก็ไม่ติดไปติดสิ่งที่ไม่ควรติด แล้วได้เที่ยวเตร่จนไม่มีสมาธิในการเรียน จนทำให้ต้องออกจากโรงเรียนตอนม สี่ ในเทอมต้นนั่นเองครับ เรียนจบเร็วเลย นี่ แต่ถึงกระนั้นก็ตามกับผมก็ยังมีใจฝักใฝ่เรื่องการนั่งสมาธิ โดยเฉพาะเรื่องอิทธิฤทธิ์เนี่ยกับผมชอบมากเลย อยากมีหูทิพตาทิพย์ ไอ้ที่อยากมีตาทิพย์เพราะ อยากมอง
อยากจะเห็นผู้หญิ
มองสาวๆอยากมองทะลุที่ครอบลูกสี่เหลี่ยมเล็กๆให้ได้ ลูกไฮโล สูงต่ำนั่นแหละ โดยกับผมได้ทดลองฝึกสมาธิในหลายๆวิธี มีอยู่บ่อยครั้งที่กับผมรู้สึกได้ถึงสภาวะที่ตัวเบาสบายเหมือนจะลอยได้ แต่กระนั้นกับอ้อไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่อง เพราะกลัวจะมีความสุขมั้ง นี่มันไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มันต้องตรงนี้ตรงนี้เองเนี่ย <laughs> ภายหลังคุณแม่เกรงว่ากับผมจะเสียคน จึงได้ตัดสินใจพากับผมไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่บาฮาเรน โดยเป็นผู้ช่วยช่างเลยอืมไปถึงได้ขยับเลื่อนชั้นขึ้น ในอู่ซ่อมรถ ได้เงินเดือน ห้าพัน บาท หลวงพ่อครับชีวิตเด็กอู่นั้นโอ้ น่าน้อยใจนะครับ เงินเดือนก็น้อย และยังต้องมาเจอแต่ของผุผุพังๆอีก ต่อมาชีวิตเด็กอู่อย่างกับผมก็ได้มาพบรักกับสาวไทยในบาฮาเรน เธอทำงานในร้านเสริมสวย ที่เดียวกับที่แม่ของกับผมทำงานอยู่ เธอเป็นคนที่น่ารักมาก สงสัยจะนั่งอยู่ข้างมึง ขยันขันแข็ง เธอเก่งทุกอย่าง แต่เธอก็มีมาตรฐานสูงในการเลือกคู่ครอง อ๋อให้ครูไม่ใหญ่พูดแทน คือจะต้องไปดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ แต่ในการที่จะไปเจอกับเธอแต่ละครั้งกับผมต้องเตรียมตัวอย่างดี ไม่ให้มีกลิ่นเหล้าอย่างเด็ดขาด และกับผมก็ได้แต่งงานกับเธอสมปรารถนา แล้วก็มีลูกด้วยกันชายหนึ่งคนหญิงคนหนึ่ง เราสองคนก็ได้ร่วมกันสร้างฐานะ สร้างครอบครัวโดยการเปิดธุรกิจหลายอย่าง มีบริษัทในเครือมากร้านเสริมสวย ร้านอาหาร ร้านนวดไทยรวมไปถึงการเป็นเจ้ามือหวย ต่อมาภายหลังเมื่อได้รับชม ดี เอ็ม ซี ก็ผมจึงได้ หักดิบตัดใจเลิกเหล้าและบุหรี่อย่างเด็ดขาด อืมเพราะว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ ลูกผู้ชาย <laughs> ต้องไม่เอาไปอบายที่จะถูกไม่ใช่ไปอบายที่ทุกขุม รวมไปถึงเลิกธุรกิจที่สอแววว่าจะผิดศีลธรรมทุกชนิด โดยประโยคเด็ดๆของหลวงพ่อที่ว่า จะเชื่อตอนเป็นหรือว่าจะเห็นตอนตาย วันนี้กับผมและภรรยาลูกและลูกๆเป็นนักเรียนอนุบาลพันธุ์แท้กันทุกคนแล้วครับ คุณพ่อของกับผมเกิดมาในครอบครัวเกษตรกรที่ค่อนข้างยากจน ท่านต้องต่อสู้ชีวิตและทำงานอย่างขยันขันแข็งเห็นไหมจ๊ะว่า อย่าไปจนกันเลยเห็นไหมจ๊ะมันลำบากต้องอดทนต้องสู้ทุกอย่างเพื่อครอบครัว ท่านมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นที่รักของเพื่อนๆไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนัน คุณพ่อจะรักคุณแม่มาก ทำงานทุกอย่างโดยไม่ให้คุณแม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากเลี้ยงลูก ทำงานอยู่กับบ้านและคอยเป็นกำลังใจให้คุณพ่อเพียงอย่างเดียว คุณพ่อทำงานสู้ชีวิตทุกอย่างเพื่อสร้างฐานะครอบครัว แต่ฐานะครอบครัวก็ไม่ดีขึ้น ท่านจึงตัดสินใจขายบ้านเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพื่อไปเสี่ยงโชคในประเทศบาฮาเรน ได้ไปทำงานรับจ้างขับรถ และท่านก็หาอาชีพเสริมอื่นๆไปด้วย เมื่อผมเดินทางไปบาฮาเรนและตั้งฐานะได้แล้วเห็นว่าคุณพ่อเหน็ดเหนื่อยมามาก อยากให้ท่านได้พักจะให้คุณพ่อเดินทางกลับมาอยู่ที่เมืองไทย แล้วกับผมก็ได้ดูแลค่าใช้จ่ายคุณพ่อได้ใช้อย่างพอเพียง เออมันต้องอย่างนี้สิจ๊ะ แต่ด้วยความที่คุณพ่อเป็นคนขยันไม่ชอบอยู่เฉยๆ พอท่านกลับมาถึงเมืองไทยได้ไม่นาน ก็เกิดกิจการทำปศุสัตว์ เปิดเล้าหมูเล้าไก่ แต่คงรวยจนเลิกหรือเปล่าก็ไม่ทราบเพราะตอนหลังเลิกกิจการ เลิกไปเพราะขาดทุน เลยเปลี่ยน เลี้ยงเล้าหมูเล้าไก่เนี่ยมันเจริญลง เลยคุณพ่อก็เกิดไอเดีย ไม่ทราบดู ดี เอ็ม ซี หรือเปล่า เลยชอบตรงนี้ เปิดฟาร์มจระเข้ มีจระเข้อยู่ในเครือ ในสังกัดสามร้อยกว่าตัว นอกจากนั้นยังไม่พอ ยังเพาะพันธุ์ลูกสุนัขขาย เปิดบ่อปลา เปิดกรงนก และยังมีแผนการเปิดคอกคอกเลี้ยงวัวอีกด้วย ปัจจุบันคุณพ่อยังไม่เข้าใจเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องบุญมากนัก ท่านเกรงว่าสมบัติจะหมดไปเพราะการทำบุญ เพราะกับผมและครอบครัวได้ทุ่มเททำบุญกับทางวัดมากๆซึ่งกับผมและภรรยาพยายามที่จะอธิบายท่านเข้าใจ แต่ท่านก็ยังคงห่วงใยในจุดนี้อยู่ ท่านยังคงอนุรักษ์ความจนเอาไว้ในภพเบื้องหน้านี้ เพราะท่านไม่เข้าใจว่าที่จนเพราะอะไร คุณตาของกระผมท่านจะชอบทำบุญเป็นประจำ แต่ก็ชอบเล่นการพนันด้วย ท่านชอบนั่งเอาหลังพิงโอ่งน้ำสูบบุหรี่ มันเย็นสบาย แล้วก็เล่าเรื่องความหลังเก่าๆให้ลูกหลานฟังพอท่านนั่งปั๊บลูกหลานจะต้องไปล้อมตรงนั้น ท่านก็เล่าให้ฟังไปสูบบุหรี่ไปเล่าไป บั้นปลายชีวิตของคุณตา ท่านป่วยเรื้อรังด้วยโรคถุงลมโป่งพอง ต้องไปหาหมออย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นโรคที่ท่านหามาเอง คุณตาคิดว่าท่านต้องตายก่อนคุณยาย คุณตาจึงโอนเงินทั้งหมด สามหมื่น บาท ในบัญชีของท่านให้เป็นชื่อของคุณยาย รักมาก แต่เรื่องที่ไม่คาดคิดกำลังเกิดขึ้น คุณยายซึ่งปกติเป็นคนแข็งแรงดี ไม่ได้รับทรัพย์แล้วก็ป่วยอย่างเฉียบพลัน แล้วก็เสียชีวิตภายในเดือนนั้นเอง รวยแต่อายุสั้น หลังจากคุณยายเสียชีวิตแล้ว ทุกคนก็จะเห็นคุณตาในลักษณะเดิม คือนั่งพิงโอ่งสูบบุหรี่ ท่านไปทำอะไรตรงนั้น ท่านเปลี่ยนจากเล่าเรื่องความหลังเก่าๆให้ลูกหลานฟัง มาเป็นนั่งท่องบทสวดมนต์แทน ในวาระสุดท้ายก่อนที่คุณตาจะเสียชีวิต ท่านไม่ได้ทำทรมานแต่อย่างใด มีอาการเหมือนคนสะอึกสามครั้ง และท่านก็จากไปด้วยวัยแปดสิบหกปี ได้ข้อคิด จากการตายของคู่ชีวิต คู่ชีวิตได้ฝากข้อคิดไว้ ก่อนเดินทางไปสู่ปรโลก เอาเงิน สามหมื่น บาทได้มาไม่ได้ใช้เลย เอาไปก็ไม่ได้ ยังตกเป็นของคุณตาอย่างเดิม คุณยายของกระผมเป็นคนขยัน ชอบการทำบุญท่านจะตักบาตรในทุกเช้า คุณยายไม่ชอบฆ่าสัตว์ แต่ว่าท่านจะใช้กับผมนะ <laughs> น้องชายฆ่าแทน หลานเอ้ยยายเนี่ยไม่เอาหรอกเรื่องนี้ มันบาปไม่เอา หลานทำแทน เออ <laughs> ปกติคุณยายเป็นคนแข็งแรง <laughs> วันหนึ่ง เมื่ออายุได้เจ็ดสิบหกปี คุณยายมีอาการไม่สบายครั่นเนื้อครั่นตัวนิดหน่อย คุณตาท่านก็ รักดาริ่งนั่นมาก ท่านก็แบ่งยาของท่านให้คุณยายทาน เอาตัวเองเอาอันนี้ไป <laughs> โอ้ สวีทจริงๆเลยนะ คุณตาเป็นหมอ ด้วยความรักดาริ่งเอายาที่สุด love ที่สุดเลยนะแบ่งให้คุณยายผลปรากฏว่า คุณยายทานยาแล้วท่านก็
ช็อกไปเลย
ช็อกไปเลย พอนำคุณยายไปส่งโรงพยาบาลคุณยายก็พูดไม่ได้แล้วแต่น้ำตาไหล ปลื้มใจที่คุณยายที่คุณตาให้ยาหรือเปล่า หืม
ไม่ปลื้มหรอก
ไม่ได้ปลื้มเลยเพราะเล็บมือเล็บเท้าไม่ต้องทาสีเลยเขียวหมด <laughs> ต้องให้อาหารเหลวทางปากเดี๋ยวนี้เขา เขาทากันนะให้มันเขียวๆนะ ถ้าทำแบบคุณตานี่ไม่ต้องทาเลย ต้องเจาะคอและใช้เครื่องช่วยหายใจคุณยายได้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลาหนึ่งเดือน ก่อนเสียชีวิตมีสติรู้ตัวตลอด ตอนนั้นกับผมไม่รู้จัก ดี เอ็ม ซี ไม่รู้จักหลวงพ่อ ก็ผมยังไม่รู้หลักวิชาในการดูแลคนป่วยใกล้ตาย ก็ผมยังไม่ได้ทำหน้าที่หลานที่ดีในช่วงวาระสุดท้ายของคุณยายผู้มีพระคุณแต่ได้เลี้ยงผมมาจนโต ทำให้กับผมรู้สึกเสียใจอยู่ทุกวันนี้ คำถามกับผมรู้สึกกังวลใจกับนิสัยที่มักจะลังเล แล้วก็รับปากแล้วไม่ได้ทำเช่นการที่กับผมนัดหมายกับหลวงตา ว่าจะเดินทางไปเป็นเพื่อนท่านแล้วกับผมก็ผิดนัด จนทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยจะมีสัจจะบารมีเลย ตรงนี้จะทำให้กับผมมีวิบากกรรมอะไรติดตัวไปไหมครับ และจะแก้นิสัยนี้ได้อย่างไร ทำอย่างไรยังจะทำให้คุณพ่อเลิกเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดได้ครับ และกับผมจะมีส่วนในบาปกรรมนี้ไหม เพราะเงินส่วนหนึ่งที่กับผมส่งไปให้คุณพ่อใช้จ่ายอันนี้ก็น่าศึกษานะจ๊ะ ท่านก็นำไปซื้ออาหารให้สัตว์เหล่านั้นด้วย โดยที่กับผมไม่ได้มีจิตอนุโมทนากับสิ่งที่ท่านทำเลยครับ ก็ผมจะอธิบายให้คุณพ่อท่านเข้าใจเรื่องบุญอย่างไรดีครับจึงจะทำให้ท่านอนุโมทนาในบุญที่กับผม และครอบครัวได้ทำแล้วก็ได้มาเป็นนักสร้างบารมีลูกพระธรรมหรอครับ คุณแม่ของกระผมรักคุณพ่อมาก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  มายมกหลายตัวทีเดียว จนท่านไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเลย เพราะต้องคอยดูแลคุณพ่อเสมอ เพราะคุณพ่อก็รักคุณแม่มากเหมือนกัน ไม่ให้คุณแม่ทำอะไรเลยเนี่ย ให้คุณแม่เลี้ยงลูกอย่างเดียว นี่คุณแม่ก็เหมือนกันรักคุณพ่อมากจนท่านไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม เพราะต้องคอยดูแลคุณพ่อเสมอ ก็ผมจะทำให้ ทำอย่างไรให้คุณแม่วางใจจากพ่อได้บ้าง แล้วหัน <laughs> แล้วหันมาปฏิบัติธรรม เออทำยังไงดี จะให้คุณแม่วางใจจากพ่อได้บ้าง แล้วหันมาปฏิบัติธรรม ในสมัยพุทธกาลมีนะ เขาหานางสิริมามานะ จะทำใจได้หรือเปล่า หาผู้ช่วย <laughs> แต่เขารักกันน่ะเขาคงไม่ยอมรับอ่ะ คุณยายของกระผมช็อกและป่วยจนเสียชีวิตโดยการกินยาผิด หรือเปล่าครับ แต่มีวิบากกรรมอะไรทำไมก่อนตายท่านต้องได้รับทุกขเวทนามากเลยครับ เหตุใดเมื่อคุณยายตายไปแล้วคุณตาได้มานั่งหลังพิงโอ่ง สวดมนต์แทนการเล่าเรื่องอดีตให้หลานฟังครับอันนี้เราคงสันนิษฐานกันได้ใช่ไหมจ๊ะ คุณตาคุณยายท่านทั้งสองตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่าครับ เพราะท่านรักกันมากเลยครับ ถ้าจะตัดบทก็ ท่านทั้งสองก็ไปอยู่กับเทพเจ้าแล้ว อยู่บนสวรรค์อะไรสมมติตัดถ้าตัดบทนะนะ ก็ง่ายทีเดียวถ้าตอบอย่างง่ายมาก ทำไมชาตินี้ผมถึงต้องมาอยู่ไกลวัดขนาดนี้ แต่ได้บุญอะไรทำให้ผมได้มาพบกับหมู่คณะ แล้วก็ได้ร่วมสร้างบารมีอย่างเต็มกำลังกับหลวงพ่อครับ เพราะเหตุใดผมยังได้มาบวชในต่างแดนเป็นครั้งแรกของแผ่นดินที่ว่างเว้นจากการบวชมานานแสนนาน บุญจากการบวชของกระผมและลูกหลานรวมถึงการให้สถานที่จัดบวชครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ ตัวกระผมและครอบครัวจะได้รับผลบุญอย่างไรบ้างครับ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายท่าน ได้รับผลบุญในครั้งนี้ด้วยหรือไม่ครับ กระผมได้ตั้งใจตั้งแต่เด็กไว้ว่าจะไม่มีครอบครัว โตขึ้นจะบวชจนตลอดชีวิต คงไม่ได้อัดเทปไว้มั้ง แต่ทำไมผังชีวิตจึงตั้งมามีครอบครัว และกระผมจะมีโอกาสบวชตลอดชีวิตในชาตินี้ไหมครับ ในพุทธันดรที่ผ่านมากับผมได้ลงมาเกิดสร้างบารมีกับหมู่คณะไหมครับ ได้เคยบวชตลอดชีวิตไหมครับ อืม จำเรื่องราวและคำถามได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า การที่ลูกมีนิสัยลังเล ไม่เป็นไปตามนัด หรือความตั้งใจเช่น เคยนัดว่าจะไปเป็นเพื่อนหลวงตา แต่ก็ไม่ได้ไปนั้น ก็จะมีวิบากกรรมคือ ถึงเวลาตัวเองก็จะโดนอย่างนี้บ้าง กับจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไม่เท่าที่ได้ตั้งใจเอาไว้ เพราะขาดสัจจะบารมี จะแก้ไขลูกก็ต้องหักดิบจากความโลเลไม่มีสัจจะ หรือไม่ได้ทำอย่างที่ได้ตั้งใจไว้เสียใหม่ โดยทนตั้งใจทำให้ได้อย่างที่เราตั้งใจไว้ด้วยดีจ้า คุณพ่อเลี้ยงสัตว์ไว้ขายเช่น เพื่อฆ่าบ้าง เพื่อดูเล่นบ้าง จะเลี้ยงหมูไก่ต่อมาตั้งฟาร์มจระเข้ เพาะพันธุ์ลูกสุนัขขายเปิดบ่อปลาเปิดกรงนก และคอกวัวเป็นต้นนั้น ท่านก็จะมีวิบากกรรมคือ ถ้าเลี้ยงสัตว์เอาไว้เขาฆ่าขาย หรือขายให้เขาฆ่านั้น ก็จะทำให้เจ็บป่วยมีอาการทุกข์ทรมานมาก ก็ตอนก่อนจะตายนะแล้วก็จะอายุสั้นจ้า ลูกก็ไม่ได้มีวิบากกรรมอะไรทางตรง แต่ก็มีวิบากกรรมทางอ้อม เพราะเจตนาลูกต้องการเลี้ยงดูบิดามารดาเท่านั้น ส่วนเงินที่ท่านได้รับไปจากลูกแล้ว ท่านจะเอาไปทำอะไรก็เป็นเรื่องของท่าน ไม่เกี่ยวกันจ้ะ ส่วนวิบากทางอ้อมก็คือ อาจจะต้องมาดูแลบุพการีหรือหมู่ญาติที่มีโรคภัยไข้เจ็บมากเพราะกรรมปาณาติบาต ทำให้ต้องเสียเงินเสียเสียเงินทองเวลาและก็อารมณ์จ้ะ นี่คือวิบากกรรมทางอ้อม ลูกจะอธิบายเรื่องบุญให้ท่านเข้าใจนั้นก่อนอื่น ลูกต้องหากุศโลบายให้ท่านไปปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจใสๆซะหน่อยแล้วกันเช่นไปที่สวนมนาวัดสักเจ็ดวัน ให้ท่านได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี มีเพื่อนกัลยาณมิตร มีพี่เลี้ยงและพระอาจารย์ ที่จะคอยแนะนำเรื่องการปฏิบัติธรรมจนใจท่านใส พอใจท่านใสแล้วท่านก็จะค่อยๆ เรียนรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษประโยชน์และสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เองจ้า เมื่อใจท่านเปิดแล้วลูกก็ค่อยๆบอกท่านเกี่ยวกับการสร้างบารมีของลูกและครอบครัว ก็จะทำให้ท่านเข้าใจได้ดีขึ้นจ้า คุณแม่รักคุณพ่อมากๆ จนท่านไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม เพราะคุณเพราะต้องคอยดูแลคุณพ่อเสมอนั้น ก็ให้ลูกชักชวนให้ท่านขึ้นไปปฏิบัติธรรม ที่สวนพนาวัดสักเจ็ดวันดังกล่าวในสิ่งแวดล้อมที่ดี ก็จะทำให้ท่านทั้งสองได้เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตดีขึ้น พอใจท่านเปิดแล้วก็ติด ดี เอ็ม ซี ให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้ธรรมะอย่างง่ายๆไปทุกๆวัน จะทำให้ใจท่านใสและก็มีความสุขเพิ่มขึ้นจ้า คุณยายช็อกและป่วยเสียชีวิตและก่อนตายทุกข์ทรมานมาก เพราะคุณยายกินยาผิด จริงๆอะแหละโดยวิบากกรรมในอดีต อันนี้น่าศึกษาแปลกทีเดียว คือ คุณยายกับคุณตาในชาตินั้นก็เป็นสามีภรรยากัน เหมือนชาตินี้เนี่ย แต่มีครั้งหนึ่งคุณตาป่วย คุณยายหยิบยาผิดที่คุณตากิน โดยไม่ได้เจตนา แต่กรรมก็ส่งผลให้ท่านมาโดนแบบไม่เป็นเจตนาบ้างในชาตินี้จ้ะ เออ สามีภรรยาเป็น เหมือนคนคนเดียวกันนะรักกันมาก ดูนะ แล้วก็หยิบยาก็เจตนาให้หายแต่หยิบผิด ผู้ออกกฎแห่งกรรมยังไม่เว้นเลย ยังเข้ามาเกี่ยวข้องเห็นไหมจ๊ะ นี่มันเราเพราะฉะนั้น เรื่องล้อกรรมมาเนี่ยไม่ศึกษาไม่ได้ ไม่ได้ ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพธิดาสายคนธรรพ์ชั้นดี บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา โดยบุญที่ท่านทำไว้ในพระพุทธศาสนาอยู่เป็นประจำอีกทั้งก่อนตายจิตท่านฟุ้งซ่านหลายเรื่องทำให้สับสน จริงๆต้องไปสูงกว่านี้เนี่ย จึงมาได้เพียงแค่นี้จ้ะ เพราะฉะนั้นตอนใกล้จะตายอย่าสับสนกันนะจ๊ะนึกทีเดียวให้เห็นแสนองค์อย่างเงี้ย นี่เสาแก้วพันปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดต้น นี่ต้องให้เห็นได้ได้ บวชพระกี่องค์ก็ต้องนึกให้ออก เมื่อคุณยายตายแล้วคุณตามักจะมานั่งเอาหลังพิงโอ่งสวดมนต์แทนกันเล่าเรื่องในอดีตให้หลานฟังเพราะ ท่านได้ข้อคิดจากการตายของคุณยายนะ แล้วก็เสียใจที่ท่านหยิบยาผิดให้คุณยายเป็นเหตุให้คุณยายตาย จึงหันมาหาที่พึ่งทางใจโดยการสวดมนต์แทนการเล่าเรื่องในอดีตตามประสาคนแก่ให้หลานฟังจ้ะ ตายแล้วคุณตาก็ไปเป็นยักษ์ ระดับกลางชั้นจตุมมหาราชิกา ด้วยบุญที่ท่านทำไว้ในพระพุทธศาสนา และความทุกข์ใจในช่วงท้ายของชีวิต เกี่ยวกับ หยิบยาผิดเนี่ย แต่ก็เข้าข่ายยักษ์หล่อ ไม่มีเขี้ยว ยกเว้นเวลาโกรธ แม้อยู่ชั้นเดียวกัน ก็ไม่ได้เจอคุณยาย ทั้งท่านที่รักกันมากเหลือเกิน เหมือน คุณยายอยู่อเมริกาอย่างเงี้ย คุณตาอยู่เมืองไทยสมมติเงี้ย คล้ายๆอยู่คนละประเทศอย่างเงี้ย อยู่คนละประเทศเหมือนอยู่คนละภพเลยนะ นี่ ยิ่งมีภาษามากั้นอีกมันเหมือนเราคนละภูมิกันเลย สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง ได้เห็นกันด้วย ยิ่งคนละขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีก็เหมือนกับคนละภพอีกเหมือนกันทั้งๆอยู่ในภพมนุษย์ด้วยกันนี่แหละ เหมือนคนละภพ ภาษาวัฒนธรรม เชื้อชาติยิ่งคนละความเชื่อก็เหมือนคนละภพเลย แม้อยู่ประเทศเดียวกัน จังหวัดเดียวกัน อำเภอเดียวกันตำบลเดียวกันหมู่บ้านเดียวกัน เหมือนคนละภพภูมิเลย แทบจะไม่สื่อสารกันเลยคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง มันมีอะไร ค้างคาใจอยู่ เป็นความ อะไรแหละ โมหะ ของมนุษย์ที่ไม่เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงชีวิต เห็นไหมภพนี่มันเรื่องซับซ้อน นี่อยู่ภพสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาเดียวกัน แต่คุณยายเป็น เทพธิดาคนธรรพ์คุณตาเป็นยักษ์ ชั้นเดียวกันนี่แหละ แต่ไม่เจอกัน เจอกันจะจำกันได้ไหมนี่สิ นี่ อืมอันนี้น่าศึกษาอีกเหมือนกันเห็นไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นต้องติด ดี เอ็ม ซี ชาตินี้ลูกต้องมาอยู่ไกลวัดแต่ได้มาพบกับหมู่คณะและได้ร่วมสร้างบารมีอย่างเต็มที่เพราะ เหตุปัจจุบันที่จะต้องไปทำมาหากินจึงไปอยู่ต่างแดน เริ่มกับแรงอธิษฐานในอดีตหนุน คือ อธิษฐานว่าขอให้ได้มีส่วนในการขยายพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกจ้ะ ลูกได้มาบวชต่างแดนเป็นครั้งแรกของแผ่นดินที่ว่างจากการบวชมานานเพราะ แรงอธิษฐานของลูกดังกล่าวที่มีความปรารถนาว่า ขอให้ได้มีส่วนในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในอดีตดังกล่าว มาส่งผลจ้ะ
สาธุ
บุญจากการบวชของลูกและหลาน รวมถึงการให้สถานที่จัดบวชครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ ตัวลูกและครอบครัวก็จะได้ผลบุญโดยย่อ คือ ลูกก็จะมีสายบุญเชื่อมกับพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ไปที่ใดก็จะได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมในทุกสถานที่ จะมีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่ว จะมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข จะได้บรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นจ้ะ อีกทั้งจะปิดอบายให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายได้ด้วยจ้ะ อีกทั้งคุณพ่อคุณแม่และหมู่ญาติก็จะมีส่วนแห่งบุญและอานิสงส์นี้ด้วยจ้ะ
สาธุ
ลูกตั้งใจตั้งแต่เด็กว่าจะไม่มีครอบครัว โตขึ้นผมจะไม่มีครอบครัวอย่างเด็ดขาด แล้วตั้งใจว่าโตขึ้นจะบวชตลอดชีวิต แต่ทำไม่ได้ไม่ได้ แต่มามีครอบครัวในภายหลัง เพราะเด็ดแล้วมาต่อใหม่ หรือเปล่า เพราะความโลเลของจิตใจลูก กับผังบวชของลูกยังไม่หนาแน่นเพียงพอจ้ะ เจ้าที่ผ่านมาลูกก็ผ่านการมีครอบครัว จนกระทั่งลูกๆโตแล้ว สามารถช่วยตัวเองได้ อีกทั้งตัวลูกอายุมากแล้ว จึงคิดได้ เหมือนกองเสบียงปัจจุบันเนี่ย หลายครอบครัวขอเป็นชาติสุดท้าย มีครอบครัวก่อน พอมีแล้วจะเอาลูกมาบวช แต่ลูกไม่ยอมบวช เลยพอแก่ๆก็เลยมาบวช จนตลอดชีวิต เพราะเหลือเวลาสั้นนิดเดียว ใกล้จะตาย แต่ก็ยังได้ชื่อบวชตลอดชีวิต บวชไปนานแล้วก็ตาย เออคล้ายๆเลยเนาะ จึงได้คิด วันออกบวชในตอนแก่ จนกระทั่งบวชหมดอายุขัย ถึงได้ให้ความคิดเรื่องบวชตลอดชีวิตอยู่ในใจ ในชาตินี้ แต่ก็เป็นการบวชตลอดชีวิตในตอนแก่จ้ะ เนี่ยคล้ายๆกองเสบียงชาตินี้แหละ ก็บวชตลอดชีวิตเหมือนกัน เรียกว่าลูกหลานเราไปคุยได้นานทีเดียว ปู่กับตาและพ่อผมบวชตลอดชีวิตฮะ สาธุพระสาธุเสร็จ ท่านบวชตอนแก่ พุทธันดรที่ผ่านมาลูกก็ได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะ โดยเป็นกองเสบียง ประเภทบางครั้งก็เต็มที่ บางครั้งก็ตามอารมณ์เพราะความโลเลใจของลูก แต่ก็ได้บวชในตอนแก่ดังที่ได้กล่าวมาแล้วจ้ะ บวชกับหมู่คณะนะ แล้วก็ตั้งใจจะเผยแผ่อธิษฐานจิต แต่นั้นชาตินี้ก็ขอให้แก้ไขเรื่องความโลเลจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
สาธุ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสตี้ สั้นๆสำหรับคืนนี้